รู้ ผมก็ดูไปก็ยิ้มไปเข้าท่าแฮะ นะอันนี้เผยแพร่ได้ทั่วโลกเลยฮะคนเข้าไปดูได้เป็นแหล่งความรู้ชั้นดีเลยนะครับก็ให้กำลังใจครับอยากจะให้ถอดบทเรียนแล้วก็ขยายผลให้ อาจจะสรุปเป็น paper หรือเป็นองค์ความรู้อะไรสั้นๆสักเล่มหนึ่งเราส่งไปให้สำนักงานกศน.ส่วนกลาง ผมจะได้เอาอันนี้ไปตีฆ้องร้องป่าวในส่วนของภาพรวมของประเทศ ให้เห็นตัวอย่างการ work งาน ในเรื่องการรวบรวมองค์ความรู้ ของสระแก้ว นะครับอันนี้ชื่นชมมากนะครับผมอ่านไปแล้วก็สิ่งหนึ่งโจทย์อย่างตรงโจทย์มากที่ผมอยากทำอยากได้คือว่า จะบูรณาการโคกหนองนาไปสู่หลักสูตรยังไง ซึ่งเมื่อกี้เห็นละในขั้นตอนที่5นะครับเข้าไปบูรณาการในวิชาที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมฮะ อันนี้คือโจทย์ที่ผมได้รับโจทย์มานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือในบ้านในเมืองท่านให้โจทย์ว่า ถ้ากศน.จะทำเรื่องโคกหนองนาต้องทำจริงนะ ไม่ใช่แค่พูดเฉยๆการศึกษาต่อเนื่องก็ได้อัธยาศัยก็ได้ แต่จะให้ขยายผลนิดหนึ่งว่า เขียนรายละเอียดหน่อยว่ามันเข้าไปในบูรณาการกี่ชั่วโมง วิชาไหนยังไงเนี่ยต้องมีรายละเอียดเดี๋ยวผมก็จะได้ สั่งเป็นคำสั่งเลย <laughs> อาจจะต้องเป็นแนวทางให้ทุกจังหวัดได้ทำเลยอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภาพที่ว่าเราทำจริง นะครับส่วนการเทรนนิ่งเนี่ยต้องมีครับเพราะว่าถ้า เราจะทำเรื่องนี้จริงเราต้อง train ครู คุณครูเราต้องอินเรื่องนี้ด้วย คุณครูเราต้องสอนได้ต้องนำสิ่งที่ท่านผอ.จังหวัดสระแก้วท่านวิจักรได้ทำเนี่ยเอาไปขยายผลคุณครูต้อง train ด้วย อะไรคือ ศาสตร์พระราชา อะไรคือเกษตรทฤษฎีใหม่ พูดง่ายๆก็คือโคกหนองนาอะไรเงี้ยเป็นคำที่พูดง่ายชาวบ้านติดปาก ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นแหละอันเดียวกัน ไม่ได้ต่างกันเลย เพียงแต่พูดให้ชาวบ้านเข้าใจง่าย ภูมิปัญญาของคนไทยของ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราเนี่ยหลายหลายเรื่องดีมากนะครับ ผมได้คุยกับหลายท่านเขาพยายามจะให้กศน.เนี่ย ทำเรื่องของ ภูมิปัญญา ของชาวบ้าน